สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้า แต่เช้าแต่ดึก ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟแล้ว เฮาก็มาจอบเบิ่งตั๊กแตนจ้า ตั๊กแตนคอกนี้ใส่เสื้อกั๊กเรียบร้อยแล้วเด้อ ตัวใหญ่แล้วจ้า มาจอบเบิ่งแต่เช้าก็ย้อนว่าสิมาทำความสะอาดคอกจ้า คอกนี้ฟักวันที่ 16 มิถุนา ตอนนี้เพิ่นก็ใส่เสื้อกั๊กเกือบสิครบทุกโตแล้วจ้ะ ลักษณะของเสื้อกั๊กก็เป็นแบบนี้จ้ะ สังเกตอยู่อันหลังคอเพิ่นนะจ้ะเด้อ สิมีปีกน้อยๆโผล่ออกมา นี่คือเพิ่นเอิ้นว่าเสื้อกั๊กจ้ะ โตก็สิออกสีส้มๆแหน่ เทาๆน้ำตาลแหน่จ้ะ คันเพิ่นได้แดดเต็มที่เพิ่นสิออกสีส้ม นี่จ้ะ ลักษณะเสื้อกั๊กเพิ่น เห็นบ่ อยู่หลังคอเพิ่นน่ะ สิมีปีกน้อยๆโผล่ออกมา นี่เลยจ้ะ คอกนี้รู้สึกว่าสิโตใหญ่ค่ะ สิโตใหญ่ สงสัยเพิ่นสิได้กินหญ้าเต็มที่จ้ะ หญ้าหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ หญ้าหน้าฝนก็สิหลาย คันเพิ่นได้กินหญ้าเต็มที่เพิ่นก็สิอ้วนท้วนโตใหญ่จ้ะ แล้วก็สิแข็งแรงพร้อม เพิ่นขึ้นไปลอกคราบจากข้างบน เห็นบ่ คือเพิ่นลอกคราบ เกาะมุ้งลอกคราบจ้ะ นี่เลยจ้ะ นี่คือลอกคราบ เพิ่นลอกคราบออกแล้ว ลอกคราบก็สิห้อยต้องแลงต้องแลงอยู่นั่นล่ะจ้ะ สิไปขึ้นลอกอยู่หม่องสูงจ้ะ เพื่อบ่ให้ไอ้เจ้าของเป็นอันตราย นี่ตัวนี้ก็กำลังสิลอกคราบจ้ะนี่ บ่ทันได้ใส่เสื้อกั๊กนำหมู่ เหมือนสิถืกกินไอ้ทำลายมา ถืกงูรุมมาจ้ะ ปีก คือจั่งเป็นแผลนี่ล่ะ มุมนี้ก็สิอบอุ่นแหน่จักหน่อย เพิ่นมักเข้ามุมจ้ะ เข้ามุมมารวมกัน นี่คือลอกคราบ มากินลอกคราบ ตั๊กแตนสิกินลอกคราบกันเองเด้อจ้ะเด้อ สังเกตเบิ่งแล้ว สังเกตว่าเพิ่นสิกินลอกคราบของกัน ผู้หนึ่ง ตัวหนึ่งลอกแล้วเพิ่นก็สิมาหาอันเล็มกินลอกคราบ ผู้ใดออกบ่ทันก็สิออกจากลอกคราบ เลยใส่โตตั๊กแตนเลยจ้ะ ช่วงนี้ระวังแหน่จักหน่อย นี่จ้ะ ที่เป็นลอกคราบของเพิ่น นี่เลยจ้ะ ลอกคราบ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง ลอกคราบ ใส่เสื้อกั๊กก็สิตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง สิ้นเดือนนี้ก็น่าสิได้วางไข่จ้ะ ใผอยากได้ไข่ไปเลี้ยง สั่งจองได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าสิโตใหญ่เป็นพิเศษจ้ะ ตัวนี้สิออกสีดำๆ บ่แดงจ้ะตัวนี้ นี่เลย ตัวใหญ่ มื้อนี้วันที่ 9 เนาะจ้ะเนาะ ฟักวันที่ 16 15 20 กว่ามื้อแล้วจ้ะ 24 25 มื้อแล้ว นี่ จึ๊บ ก็สิทำความสะอาดคอกจ้ะ สิเอาหญ้าออก โอ้ เต็มหลังคาเลยพี่น้อง เห็นบ่ การทำความสะอาดคอกแนะนำให้เฮ็ดยามมื้อเช้าแต่เดิกๆ เด้อจ้ะเด้อ เพื่อจั่งสิบ่ห้าว บ่เต้น บ่ดีด บ่ด่อง ก็สิบ่กระเด็นกระดอนสวนเฮาออกมาจ้ะ เฮาต้องฟ้าวเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าจ้ะ เพิ่นมากินลอกคราบ ลอบจอบมากินลอกคราบ อันนี้ใส่เสื้อกั๊กแล้วจ้ะ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้ใส่ สังเกตแตกต่างกันบ่จ้ะ ความแตกต่าง ตั๊กแตนใส่เสื้อกั๊กกับตั๊กแตนบ่ทันใส่เสื้อกั๊กก็ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวคุณยายสิทำความสะอาดคอกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาต ขอเวลาทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง หญ้ามันรกจ้ะ หญ้าหลายมันทับถมกัน เดี๋ยวมันสิเกิดแก๊ส เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ตั๊กแตนบ่สำบาย คลิปนี้คุณยายลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจการเลี้ยงตั๊กแตนของคุณยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า